สวัสดีจ้ากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ หลังจากเกม Los Angeles Lakers เนอะวันนี้ Lakers นี่เป็นถือว่าเป็นเหมือนเป็น big game เลยก็ว่าได้เป็นเกมที่มีความหมายนะครับ เกมวันนี้ Los Angeles Lakers เนี่ยเจอกับ Toronto Raptor นะครับ ซึ่งเล่าเกมแบบย่อๆนะ เปิดมา quarter แรกเนี่ย Los Angeles Lakers เอาแบบ pick and roll Toronto Raptor ไม่อยู่เลยนะครับ Toronto Raptor แบบทะลุถึงห่วงแล้วก็ Lakers เนี่ยกลับมา turnover เยอะอีกแล้ว turnover ง่ายอีกแล้วทำให้ Toronto Raptor เนี่ยนำไปก่อนนะครับประมาณ สิบห้า คะแนนเลยทีเดียว ก่อนที่จะเป็นแบบช่วงท้าย quarter หนึ่งเนอะเป็นตัวสำรองลง พอตัวสำรองลงเนี่ยถึงจะแบบคุณภาพตัวสำรองดีกว่า ก็ตีตื้นขึ้นมาได้ กลับมาสูสีกันต้น quarter สองแล้วก็ Lakers เนี่ยท้าย quarter สองเนี่ยทำได้ดีกว่าพลิกแซงนะครับ ก่อนที่ quarter สามเนี่ยไปเจอคุณภาพผู้เล่นตัวจริง สู้ไม่ได้อีกแล้ว เจอ Toronto Raptor เนี่ยหนีห่างแบบ ตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าในช่วง quarter สามนะผมคิดว่าแพ้ ผมคิดว่าแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งทีมดาวินแฮมเนี่ยเขามีการลองบางอย่างแต่ว่ามันไม่ work ซึ่งการ quarter นั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนของ Lakers เนี่ยคือ สาม คะแนนไม่มาด้วย เขาได้ยิง สาม แต้มโล่งๆเยอะแต่มันไม่ทำการนะครับ แล้วก็สุดท้าย quarter ที่ สี่ กลายเป็นดีแองเจโล รัสเซลแล้วก็ออสตินลีฟเดนิสชูเดอร์สามคนนี้เป็น the แบกของทีม พาลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยที่ตามกว่าแบบประมาณ สิบสอง แต้ม สิบสี่ แต้ม กลับมาแซง quarter ที่ สี่ แล้วก็พลิกชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมเห็นอะไรบ้างในประเด็นเด่นในเกมวันนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับ ถ้าผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยที่ดูเกมเนี่ยอาจจะยกให้เป็น D'Angelo Russell เป็น Man of the Match นะครับ แต่ว่าถ้ามุมมองส่วนตัวนะครับผมผมอาจจะยกให้โค้ชดาวินแฮมเป็น Man of the Match นะครับ ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นเนี่ยถ้า ห้า ตัวจริงเนี่ยคุณภาพของลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยคือคุณภาพแบบสู้ได้แต่แบบมาลิกบิสลี่ทอยบาวอย่างเงี้ยสองตัวนี้มันเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่ quarter แรกเหมือนที่ผมบอกอะเนอะมันโดน pick and roll ทะลุหาห่วง pick and roll สอดให้ roll โยนให้วงในแล้วก็กินใช้ขนาดตัวเจาะ Lakers แบบเจาะจนพรุนเลย ซึ่งสิ่งที่โค้ชดาวินแฮมเขาลองเนี่ยเขาเขาไปเปลี่ยนวิธีป้องกัน จากที่ป้องกัน man to man เนอะมีการสกรีนมีการเจาะเข้าหาห่วงเนี่ยเขาเปลี่ยนไปยืนโซน พอเขาไปยืนโซนเนี่ยไอการ screen pick and roll เนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลละมันเลยทำให้บีบบังคับให้ Toronto Raptor เนี่ยต้องไปเซตบอลแล้วก็หนีออกไปยิงวงนอกซะเยอะกว่า ซึ่ง quarter ที่สามเนี่ย Lakers เนี่ยยังเป็นรองนะ จับโซนก็ยังเอาไม่อยู่ เพราะ quarter นั้นเนี่ย โอ จี อนูโนบี้เนี่ยมันทำงานดีเหลือเกิน แต่ว่าพอจับโซนเนี่ยแล้วเขาใช้ไซส์เล็กลงด้วย เขาใช้กาสามตัว ใช้ดีโล ใช้ลีฟใช้เดนิสชูเดอร์แล้วก็ใช้ลุยฮาชิมุระหรือว่าแวนเดอร์บิลแล้วก็แอนโทนีเดวิสซึ่ง quarter ที่สามเนี่ย Lakers เนี่ยมันยิงไม่มาสามแต้มเนี่ยยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่มาแต่ผมมองว่าเกมรับเนี่ยมันไม่โดนเยอะเหมือนตอนแรกแล้วแปลว่าเกมรับของดาวินแฮมเนี่ยที่เปลี่ยนเป็นจับโซนเนี่ยมัน work มันทำงานแล้วพอ quarter สี่เนี่ยเกมรับมันก็ยังทำงานเหมือนเดิมแหละแต่ว่าคราวนี้ไอ้ quarter สามที่ยิงสามแต้มไปหกลูกเนี่ยมันยิงไม่ลงเลยแต่ quarter ที่สี่เนี่ยลอสแอนเจลิส Lakers สามคะแนนเริ่มทำงานสามคะแนนเนี่ย quarter ที่สี่นะยิงไปเจ็ดลงไปหกอันนี้ก็คือแบบมัน on fire มากๆแล้วก็รวมถึงฝั่ง โอ จี อนูโนบี้อย่างเงี้ยที่ top form quarter สามแบบผีเข้า quarter สี่ก็หายไปจากเกม โอ จี quarter สี่เนี่ยได้แค่แบบศูนย์คะแนนแต่กลายเป็นสกอตตี้บาร์นได้แต้มมากขึ้นอันนี้ก็ต้องชมว่าโค้ชดาวินแฮมเนี่ยกล้าจะใช้ตัวเล็กเพื่อถ่างโซน Raptor และใช้การยิงแรกแล้วก็กล้าที่จะจับโซนคือ ผมเคยคุยกับโค้ชคนหนึ่งโค้ชคนหนึ่งบอกว่า โค้ชเนี่ย ง่ายๆเลยถ้าแก้เกมอะไรบางอย่างไปอ่ะแล้วทีมชนะแปลว่าคุณแก้ถูกแต่ถ้าคุณแก้ต่อให้แก้ดียังไงแต่ทีมคุณแพ้คุณก็แก้ผิดซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการจับโซนแล้วก็การใช้สามการ์ดตัวเล็กเพื่อถ่างโซนยิงนอกของ Raptor เนี่ย มัน work ในเกมวันนี้อันนี้ก็ต้องสำหรับผมนะผมให้ดาวินแฮมเป็น Man of the Match คนแรกนะ ประเด็นที่สองเนี่ยนั่นคือ D'Angelo Russell นะครับ D'Angelo Russell วันนี้แบบ top form มากๆนะครับวันนี้เป็นคนที่มี field goal สูงที่สุดในทีมเลยก็ว่าได้วันนี้เขายิง สิบเจ็ด ลง สิบ field goal ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เขาทำไป ยี่สิบแปด คะแนนมี เก้า assist มี ห้า rebound สาม คะแนนยิง แปด ลง ห้า นะครับ field goal สูงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง D'Angelo Russell เนี่ยเขาเขาได้มีสัมภาษณ์ท้ายเกมเนอะเขาก็พูดเหมือนพูดเป็นภาพรวมๆนะพูดเหมือนว่าแบบเขาเนี่ยเขาเคยเล่นที่ Lakers มาก่อน เขารู้บรรยากาศในสนามที่ลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยสเตเปิลเซ็นเตอร์เนี่ยเขารู้ว่าถ้าคุณสามารถยิง big shot ได้ แฟนๆเนี่ย จะเฮดังๆจะส่งพลังส่ง energy ให้คุณเขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้พลังจากกองเชียร์เนี่ยสำคัญมากๆเพราะมันเป็นแรงขับเคลื่อนคุณอยู่เขารู้ว่าเขาต้องยิงลูกไหนที่แบบมันจะทำให้แฟนๆเนี่ยเฮดังๆซึ่ง quarter ที่สี่เนี่ย top form มากๆไอ้ท่ายิงของเขาเนี่ยนี่ยิงเสร็จแล้วตีแขนเนี่ยต้องบอกว่าเดียนเจโรรัสเซลเนี่ยวันนี้เขาหายไปหกเกมแล้วพอกลับมาเล่นเนี่ยกลายเป็น Man of the Match เลยผมถึงบอกว่าผมเวลาแบบเกมที่ผ่านๆมาถ้าใครดูคลิปแบบนี้นะผมก็จะบอกว่าผมมาคิดถึงเดียนเจโรรัสเซลเพราะหนึ่ง เขาเนี่ยเป็น Lakers แท้ๆเขามีความแบบเขามีความเป็น star เขาอยู่ที่ Lakers เนี่ยกลับมา Lakers รอบนี้นะเขามั่นใจ ลูกยิงแต่ลูกของเขาเนี่ยยิงลูกยากนะ บางลูกเนี่ยยิงห่าง สอง เก้า เก้า หนึ่งแต่ว่าเป็นเป็นช็อตใหญ่อะเรียกว่าลูก big shot อะเขายิงได้ แล้วก็เล่นกับคนดูแล้วเรารู้เลยว่าเขามั่นใจสีหน้าวิธีการเล่น รวมถึงระหว่างเกมตลอดมาเนี่ยการข้ามตะลงตะลุยเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าใครดูทั้งเกมเนี่ยจะเห็นเลยว่าเฟรดแวนวีทเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ มันเป็นคนละคลาสกัน ต้องบอกว่าดีแอนเจโล รัสเซลเนี่ยเป็น draft อันดับต้นๆนะ ซึ่งกลับมารอบนี้ทักษะฝีมืออายุ แล้วก็วัยวุฒิทุกอย่างมันครบถ้วนหมด เลยกลายเป็นอะไรที่มัน top form มากๆ วันนี้ดีโลก็คือ Man of the Match หนึ่งคนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ยผมยกให้ผมชื่นชม Toronto Raptor นะครับ ผมว่า Toronto Raptor ใน quarter ในในสิ่งที่เขาเตรียมมาสู้กับ Lakers เขาทำได้ดีแบบดีทุกอย่างแล้ว แล้วเขาสมควรจะเป็นผู้ชนะด้วย ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นของ Toronto Raptor เนี่ยเหล่าผู้เล่นตัวจริงของเขานะครับ คุณภาพสูงมากๆ เฟรดแวนวีท โอ จี อนูโนบี สกอตตี้บาร์น ปาร์คคาวเซียแคม หรือว่าจาคอบพอเทลเนี่ย คือ เราจะเห็นเลยว่าขนาดตัวเนี่ย คือขนาดตัวของ Raptor แม่งเวอร์มากๆ ตัวใหญ่ตัวสูง แล้วสกอตตี้บาร์นกับ โอ จี อนูโนบีเนี่ยทั้งตัวใหญ่ทั้งคล่อง ทั้งยิงได้ทั้งสาดี คือทุกอย่างที่เขาเตรียมการมาเนี่ย จะเห็นได้ว่าทำไมแอนโทนีเดวิสเนี่ยถึงเหลือ แปด คะแนน เพราะว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยเดี๋ยวต้องชนกับคนข้างหน้า จะวิ่งตัดหน้าก็โดนชน จะไปรับบอลขอบอลข้างบน ก็มีคนมาซ้อนล่าง คือ Raptor เนี่ยวางแผนมาตัดแอนโทนีเดวิสออกไปจากเกมเลย ต้องบอกว่าถ้าเราไม่ได้ดูเกมจบอะเราคิดแค่ว่าสามารถหยุดแอนโทนีเดวิสเหลือ แปด คะแนนได้ ยังไง Raptor ก็ชนะ แล้วมันเป็นการเล่นเกมรับที่ดีมาก เดวิสได้บอลโดนลุมสองโดนลุมสามโดนบีบไปให้ไปอีกคนนึงช่วย คือการวางเกมรับที่มาสู้กับแอนโทนีเดวิสเนี่ย perfect นะครับ เดวิสถึงทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ไม่ค่อยมีแบบต้องออกไปพักบอลแทนไปจ่ายบอลแทน แล้วก็มายิงลูกยากตอนท้าย อันนี้ผมมองว่า Raptor เนี่ยเตรียมทีมได้ดีมาก รวมถึง รวมถึงอีกจุดหนึ่งก็คือวิธีการเล่นเกมรุกของเขา Lakers เนี่ยจะมีตัวเล็กอยู่หนึ่งตัวไม่ว่าจะเป็นออสตินลีฟเดนิสชูเดอร์หรือว่าดีโลอะไรพวกนี้เขาจะมีการทำยังไงก็ได้อะเดี๋ยว mismatch มาอมพวกนี้มาอมพวกนี้แล้วได้แต้มง่าย คือเราจะเห็นวิธีการเตรียมทั้งเกมรุกเกมรับของ Raptor เขาสมควรเป็นผู้ชนะนะ แต่ว่าเขาไปโดนเซอร์ไพรส์จากดีโลเขาเลยไม่ชนะเกมนี้นะครับ ผมผมชื่นชมการเตรียมทีมของ Raptor นะ ผมว่าเขาทำได้ดีจริง ๆ นะครับ แล้วก็สมควรเป็นผู้ชนะเช่นกัน ถ้าไม่โดนของจริง <laughs> ประเด็นที่สี่นะครับ ประเด็นที่สี่เนี่ยผมผมคิดว่าอีกหนึ่งจุดที่ชนะของลอสลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยนั่นคือ ผู้เล่นสำรองนะครับ คุณภาพผู้เล่นสำรองของ Lakers เนี่ยทำได้ดีกว่า วันนี้คือเราจะเห็นเลยว่าพอตัวจริงเนี่ย Lakers สู้ไม่ได้ แต่ถ้าตัวสำรองเนี่ยจะเป็นชุดไล่แต้มตีตื้นขึ้นมาหรือว่าพลิกนำเลยด้วยซ้ำวันนี้ตัวสำรองของ Lakers เนี่ย top form ทุกคนนะครับ วันนี้ตัวสำรองทำไป หกสิบเอ็ด คะแนน เดนิสชูเดอร์มี ยี่สิบสาม คะแนน มี เจ็ด assist และเดี๋ยวนี้เดนิสชูเดอร์เนี่ยปล่อยว่างไม่ได้นะ ปล่อยว่างโดน สาม แต้ม ออสตินลีฟนี่คือบ้าไปแล้วนะครับ มี สิบแปด คะแนน แล้วก็มา take เกมใน quarter ที่ สี่ ผมเชื่อว่าถ้าสมมุติไม่นับแต้มรวมเนี่ย และให้คุณเลือก quarter ที่ สี่ ระหว่างออสตินลีฟกับดีแอนเจโลรัสเซลเนี่ย เลือกว่าใครเด่นกว่ากันน่ะ ผมเชื่อว่าคุณเลือกไม่ถูก คุณลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่า quarter สี่เนี่ยคุณชอบลีฟหรือชอบดีโลนะครับ แล้วก็ลุยไฮชิมุระได้ไปอีก สิบหก คะแนน แล้วก็มีหวานเย็นกาเบียวนะ ได้ไปอีกนิดนึง ซึ่ง รวมๆเนี่ยผมมองว่าผู้เล่นสำรองของลอสแอนเจลิส Lakers วันนี้ทำงานทุกคนนะครับ ถ้ามองค่า Effective เนี่ยลุยฮาชิมุระบวก ยี่สิบเอ็ด ออสตินลีฟบวก ยี่สิบหก เดนิสชูเดอร์ ค่าบวกลบเนี่ยบวกไป สามสิบสอง มากที่สุดในทีม หวานเย็นกาเบียวลงมาเล่นก็ทำได้ดีนะครับ มีบวก สิบเก้า นะครับ ต้องบอกว่าจุดเปลี่ยนของเกมอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือผู้เล่นสำรองนั่นแหละนะครับเอาล่ะ อันข้อสุดท้ายนะครับ ประเด็นที่ห้าเนี่ยก็อยากจะพามาดูสถิติทั่วไปนะครับ เกมวันนี้ลอสแอนเจลิส Lakers ไซส์ผู้เล่นเป็นรองนะครับ rebound เป็นรอง rebound สามสิบห้า Raptor ได้ สามสิบเจ็ด assist สูสีกัน Lakers ได้ ยี่สิบแปด Raptor ได้ ยี่สิบเก้า steal Raptor ทำดีกว่าได้ สิบสี่ Lakers ได้ แปด บล็อก พอจับโซนนะ แล้วบีบให้เดวิดไปบล็อกเนี่ย Lakers บล็อกได้ แปด Raptor บล็อกได้ สาม ตรงนี้มีปัญหานะครับ วันนี้ Lakers turnover ยี่สิบ ครั้ง ถือว่าเป็นเกมที่สมควรจะแพ้นะ ถ้าไม่ได้ความมหัศจรรย์ของดีแอนเจโล รัสเซล แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยสามคะแนนอยู่ในระดับ สี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมาก แล้วลูกโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถึงบอกว่า ห้าหก เกมมาเนี้ยผมโฟกัสลูกโทษนะ ลูกโทษของ Lakers อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ โค้ชดาวินแฮมเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะ บอกว่านี่เป็นเกมที่ทีมเขาเนี่ยเหมือนเติบโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง การที่แอนโทนีเดวิสได้แค่ แปด คะแนน แต่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นเนี่ยยังแสดงศักยภาพแล้วก็ชนะในเกมนี้ได้เนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่าทีมพวกเขาเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนโอจี อนูโนบี้เนี่ยได้บอกว่าในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยปล่อยให้แบบ Lakers เนี่ยเล่นง่ายไปหน่อยแบบเขาเขาเล่นสบายไปหน่อยแล้วทำเมื่อเขาเล่นสบายมีโอกาสได้ชูตเนี่ยความมั่นใจมาก็จะหยุด Lakers ได้ยากแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับ ต้องบอกว่า อีกหนึ่งจุดผมแถมให้แล้วกันอันนี้ไม่ไม่ได้อยู่ในในห้าประเด็นเด่นเนี่ยผมมองว่าอยากให้โฟกัสที่ชุด quarter ที่สี่ของลอสแอนเจลิส Lakers นะครับ quarter ที่สี่เนี่ย Lakers ใช้ออสตินลีฟใช้เดนิสชูเดอร์ใช้แวนเดอร์บิลใช้เดวิดแล้วก็ใช้กาเบียลจะเห็นได้ว่าพอ quarter ที่สี่เนี่ยเขารู้ว่า มาลิกบิสลีย์รู้ว่าทอยบาวหรือว่าลุยฮาชิมุระเนี่ยเล่นไม่เข้าระบบ โค้ชดาวินแฮมเนี่ยกล้าจะ drop พวกนี้นะครับ ต้องมาดูว่าหลังจากนี้มาลิกบิสลีย์เนี่ยจะคืนฟอร์มเก่งได้หรือไม่ ถ้าคืนฟอร์มเก่งไม่ได้ Lakers อาจจะมีการปรับทัพหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปนะครับ ตอนนี้เรา happy มากๆนะครับ หวังว่าหลายๆประเด็นน่าจะอาจจะคิดตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่ตัดเลยนะครับ เพราะว่าติดธุระนะครับ เดี๋ยวพาคุณแม่ไปทานข้าวนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ